ปีนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นปีของโฮมสเตย์จริง ๆ วันนี้เราจะมาดูกันว่าทำไมเทรนด์นี้ถึงมาแรงแซงทางโค้ง แล้วก็จะพาไปสำรวจ หก โฮมสเตย์เด็ด ๆ ที่คุณว่านอาสาพาไปหลง คัดมาแล้วว่าประทับใจที่สุดครับ เอาละครับ เริ่มกันเลย คือมันก็จริงนะ หลายคนก็คงเริ่มรู้สึกเบื่อเบื่อๆโรงแรมแบบเดิมๆ ที่มันเหมือนกันไปหมดแล้วใช่ไหมครับ ตอนนี้คนโหยหาประสบการณ์ที่มันจริงกว่านั้น อยากไปใกล้ชิดธรรมชาติ และที่สำคัญเลยนะ คืออยากไปนั่งคุย ไปแลกเปลี่ยนมุมมองกับเจ้าของบ้าน ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็คือคนในพื้นที่จริง ๆ ที่จะเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจให้เราฟังได้ โอเค งั้นเรามาเริ่มทริปแรกกันเลยดีกว่า ทีมแรกเนี่ยคือการตามหาที่พักใจที่จะช่วยฮีลใจเราได้แบบเต็มๆ โดยเราจะพาไปดูทั้งแบบที่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพ และก็แบบที่ต้องเดินทางไปไกลลิบเลยครับ สองที่แรกที่เราจะไปกันเนี่ยนะ คือแบบว่าคนละขั้วเลย ที่หนึ่งอยู่ริมทะเลบรรยากาศ art art ขับรถแป๊บเดียวจากกรุงเทพก็ถึงแล้ว ส่วนอีกที่หนึ่งนี่คือต้องเข้าไปในป่าลึกเลยนะ ไปพักใจแบบไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ท่ามกลางอากาศที่หนาวจับใจเลยแหละครับ ที่แรกเลยนะครับ อยู่ดีมีความสุขโฮมสเตย์แค่ชื่อก็กินขาดแล้ว ที่นี่อยู่บนเกาะสีชังนี่เองครับ เจ้าของคือพี่โมซึ่งเคยเป็นครีเอทีฟเก่ามาก่อน บรรยากาศบ้านพักมันเลยจะ art art chill ๆ การตกแต่งนี่คือมีสไตล์มากเลยนะ ให้ feel เหมือนเราไปนอนค้างบ้านญาติที่แบบโคตรเท่เลยอะ แล้วเบื้องหลังของที่นี่ก็มี story ที่น่าสนใจมากเลยนะ คือพี่โม่เนี่ยแกรู้สึก burnout กับชีวิตในเมือง ก็เลยตัดสินใจกลับบ้านเกิดที่เกาะสีชัง แล้วก็เปลี่ยนท่าเรือประมงเก่าๆของที่บ้านนี่แหละ ให้กลายเป็นโฮมสเตย์เล็ก ๆ ที่อบอุ่น แล้วก็เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจครับ อ่ะ จากทะเลเราวาร์ปกันไปที่ภูเขากันบ้างครับ ที่บ้านอีต่องจังหวัดกาญจนบุรี ที่นี่คือโฮมสเตย์ของลุงยี ซึ่งตั้งอยู่ลึกมากมากๆลึกจนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์เลย คือถ้าใครอยากตัดขาดจากโลกโซเชียลจริง ๆ นะ ที่นี่คือคำตอบเลย แล้วที่พีคคืออากาศครับ หนาวมาก บางทีอุณหภูมิติดลบเลยก็มี เรื่องราวของลุงยีเนี่ย โอ้โห ฟังแล้วได้ข้อคิดเยอะมากเลยนะครับ คือท่านเคยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ อยู่ที่อเมริกา แต่แล้วก็ล้มป่วยเพราะความเครียดครับ สุดท้ายท่านก็เลยค้นพบว่าชีวิตมันมีอะไรมากกว่านั้น ก็เลยกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่กับธรรมชาติ การได้นั่งคุยกับลุงยีเนี่ย เหมือนเราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างเกี่ยวกับชีวิตไปในตัวเลยครับ เอาละครับ เปลี่ยนโซนกันบ้าง เราจะบินขึ้นเหนือไปที่เชียงใหม่กัน ที่นี่เราจะได้เจอกับโฮมสเตย์ที่ทำให้เราได้สัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่น และธรรมชาติสวยๆ แบบเต็มอิ่มเลยครับ มากันที่อากิปุโฮมสเตย์ครับ ที่นี่อยู่ในหมู่บ้านชาวลีซู ซึ่งต้องขับรถเลยตัวเชียงดาวเข้าไปอีก ความดีงามของมันคือเราจะรู้สึกเหมือนได้ไปอยู่กับครอบครัวเขาจริง ๆ เลยครับ มีพี่น้องช่วยกันดูแลตอนกลางคืนก็มานั่งล้อมวงรอบกองไฟ คุยกับพี่หมาเจ้ากล้องที่คุยสนุกมาก แล้วก็ได้กินอาหารของชาวลีซูแท้ๆ อย่างหมูรมควันด้วย และไฮไลท์เด็ดอีกอย่างหนึงนะ คือเรื่องกาแฟครับ ไม่ใช่กาแฟธรรมดาธรรมดานะ แต่เป็นกาแฟที่ชาวบ้านในหมู่บ้านปลูกเองคั่วเองกับมือ แล้วที่เด็ดที่สุดเลยคือ เขาจะพาเราไปนั่งจิบกาแฟดริปสดๆ ตรงจุดชมวิว ที่จะมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวในมุมที่สวยแบบโอ้โห สวยจนลืมหายใจไปเลยครับ ยังอยู่กันที่เชียงใหม่นะครับ แต่เราจะไปอีกมุมหนึ่งที่อำเภอพร้าว ซึ่งสงบมากๆ ที่นี่คือคนกับดินโฮมสเตย์ของลุงอ้วนครับ ซึ่งท่านเป็นศิลปินเครื่องปั้นดินเผามาก่อน แน่นอนว่าเราจะได้ลองปั้นดินเผาด้วยตัวเอง แถมอาหารเหนือที่นี่ก็อร่อยมาก แล้วจากที่นี่เรายังเดินทางต่อไปเที่ยวเขื่อนแม่งัดได้อีกด้วย พอไปถึงเขื่อนแม่งัดเนี่ยนะ จะเจอภาพที่แบบต้องทึ่งอ่ะ คือมีต้นชำชายใหญ่ยักษ์ต้นหนึ่งยืนอยู่กลางน้ำเลย แล้วคำถามคือเฮ้ยมันรอดได้ไงอ่ะ แช่น้ำอยู่แบบนั้นไม่ตายเหรอคำตอบก็คือ มันเป็นวัฏจักรธรรมชาตินี่แหละครับ พอถึงช่วงหน้าแล้งน้ำในเขื่อนมันก็จะลดลงทำให้ต้นไม้ได้โผล่พ้นน้ำขึ้นมาพักหายใจนั่นเอง โอเค จากเหนือสุดเราลงใต้กันแบบสุดๆไปเลยครับ คราวนี้จะพาไปดูโลเคชั่นลับๆ ที่ธรรมชาติยังสมบูรณ์มากๆ และสวยในแบบที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นมาก่อน มาที่นี่เลยเกาะพระทองจังหวัดพังงาครับ ที่นี่เป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของประเทศเลยนะ แต่คนรู้จักน้อยมาก ไฮไลท์ของมันคือทุ่งหญ้าสีทองกว้างๆ ที่ทำให้ได้ฉายาว่าสวรรค์หน้าเมืองไทยครับ และที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะ ต้องใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เท่านั้น ซึ่งมันก็ดีตรงที่ทำให้ธรรมชาติสมบูรณ์มาก จนเราสามารถเจอนกเงือกได้ง่าย ๆ เลย และแล้วก็มาถึงจุดสุดท้ายครับ เป็นโฮมสเตย์ที่ต้องบอกเลยว่า เป็นอันดับหนึ่งในใจที่ยังประทับใจมาจนถึงทุกวันนี้เลย มันคือแดนโดมโฮมสเตย์ที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับ ที่นี่เป็นบ้านชาวประมงจริง ๆ เลยนะ เพราะฉะนั้นเรื่องอาหารทะเลนี่ไม่ต้องพูดถึง สดและอร่อยแบบหาที่ไหนเทียบไม่ได้เลย แต่เชื่อไหมว่านั่นยังไม่ใช่ที่สุดของที่นี่ มันมีปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างหนึ่งที่ทำให้ทริปนี้มันพิเศษแบบลืมไม่ลงเลยแหละ และคำตอบก็คือ ทะเลเรืองแสงครับ คือมันเหมือนในหนังอวตารเลยอะในคืนที่ฟ้ามืดสนิทนะ พอเรานั่งเรือออกไปกลางทะเล แล้วเอามือจุ่มลงไปในน้ำ โอ้โห แพลงก์ตอนมันจะสว่างวาบขึ้นมาเป็นสีฟ้าสวยแบบมหัศจรรย์มากๆครับ เป็นประสบการณ์ที่ต้องไปเห็นด้วยตาตัวเองจริง เป็นไงครับ หก ที่พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดเนี่ยจะเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงทุกที่เข้าไว้ด้วยกันอยู่นะครับ จะเห็นว่าสิ่งที่ได้กลับมา มันไม่ใช่แค่การได้ไปเที่ยวสวยๆไงครับ แต่มันคือการเติมใจจริง ๆ คือการได้ไปเจอผู้คน ได้นั่งคุย ได้แลกเปลี่ยนมุมมอง ได้เห็นรอยยิ้มจริง ๆ ของเขา มันคือพลังงานดีๆ ที่เราได้ชาร์จกลับมาแบบเต็มๆเลยครับ ก็หวังว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้จะพอเป็นแรงบันดาลใจได้นะครับ แล้วลองกลับไปถามตัวเองดูว่า ทริปหน้าเราอยากจะไปเติมใจ หรือไปชาร์จพลังให้จิตวิญญาณของเรากันที่ไหนดี